อนจุด จุดไว้แล้วก็เขกขึงไว้ นี่ปล่อยข้อปล่อยน้ำปล่อยหึงมีโจกมีใจเด้อไอเด้อ อันนี้ของฟรีอ่ะ บ่มีเงินลงทะเบียนเอาโคมลอยมาลงทะเบียนมึงเฮ้ย
ครับก็ได้อย่าปล่อยโคมลอยนะครับ
อาจารย์อาจารย์จุดแล้วครับอาจารย์ก็ก็
สาม
ฟังเตี้ยฟัง อาจารย์อาจารย์ครับปล่อยไปนี้นะครับอาจารย์ปล่อยไปนี้ครับ
ยัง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  ครับสามสี่เจ้าของห้องเพลงนะครับบรรณาเราเราสา
เราสามัคคีวิทยาคม ต่างอบรมบ่มรักสมัครสมานหวังดำรงคงเกียรติยศยืนนาน
เรากระเดื่องเรื่องลือไกล เป็นกีฬานั้นสุภาพไม่หยาบยามสู่สนามแข่งขันไม่หวั่นไหว นักกีฬาเราจะชนะโดยชัยแม้ชิงชัยกันถึงหน้ามาผจญ มาพวกเราทั่วเอาใช้ให้สามัคคี สู้ไม่มีไม่ถอยไม่งานการนักกีฬาเราจะชนะโดยงามเชิดชูนามเราให้เด่นเป็นประจำ
ดุมดุม
ทุกทุกคนมีพระมารยา ข้าวน้ำเงินนั่นคือวิทยาคมเล่นในสมรักษาสมไว้อย่าให้ใครรู้ได้พวกเราเราวิทยาเราหูเราเฮเราหาความมีใจเลยสามัคคีสามัคคีวิทยาคมทุกไว้ในกีฬาสากลทุกคนไว้ในการอดทนทุกทุกคนมีพระภรรยา
กระโช ปรบมือด้วยครับ เล็บขาวน้ำเงินนะครับขาวน้ำเงินเข้มข้นนะครับ